บทเรียนปัจจัยเสี่ยงโควิดแพร่ แม้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโอ้ อ้าวเขาบอก เอ๊ฉีดวัคซีนแล้วมันเป็นไงอะนะ มันมีบทเรียนอะไรล่ะนะ อ้าวลองมาฟังดูเป็นเรื่องที่น่าจับตาเพราะถ้าตามทฤษฎีเมื่อรับวัคซีนแล้วจะต้องลดอัตราการป่วยรุนแรงและลดอัตราการเสียชีวิตลงได้ แต่จากสถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่และอัตราเสียชีวิตในหลายๆประเทศไม่ได้ลดลงก็จริงนะอ่านสถิติวันนี้นี่ ฉีดวัคซีนกันโอ้โหกระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำแล้วก็ไม่ได้ลดลงนะ นะ บทเรียนปัจจัยเสี่ยงโควิดแพร่ แม้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคในขณะที่ทั่วโลกมีการ มีการฉีดวัคซีนแล้วมากกว่า สี่ร้อย ล้านโดสแต่กลับพบว่าสถานการณ์การติดเชื้อยังมีอัตราสูงกว่า สี่ถึงห้า แสนรายต่อวันเออวิเคราะห์เหมือนอาจารย์เลยอาจารย์ดูตัวเลขปุ๊บอาจารย์สะดุดเลยเหมือนกันเฮ้ย ฉีดวัคซีนตั้งมากตั้งมายอัตรายัง ใกล้เคียงเดิมเลยนะ มากกว่า สี่ห้า แสนรายต่อวันเลย นะ ซึ่งแพทย์หญิง อภิสมัย นะศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์ บริการ บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สบคระบุว่า น่าเป็นเรื่องที่น่าจับตาเพราะถ้าทฤษฎีเมื่อได้รับวัคซีนแล้วจะต้องลดอัตราการป่วยรุนแรงและลดอัตราการเสียชีวิตลงได้แต่ สถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่และอัตราการเสียชีวิตในหลายประเทศไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดนะมันจริงนะ เป็นจริงๆเลย บางประเทศกลับมามีการติดเชื้อขึ้นสูงด้วย คอยดูเถอะนะประเทศทุนนิยมที่ไม่ได้ปฏิบัติศีลกันนี่นะต่อให้ฉีดวัคซีนกันกระหน่ำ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 แต่ว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติศีลไม่ได้ ล็อกดาวน์สวมแมสเว้นระยะห่างล้างมืออย่างเงี้ยยิ่งไม่ได้ถือศีลไม่ได้รู้จักสมดุลร้อนเย็นไม่ได้ทำกสิกรรมไร้สารพิษนี่คอยดูเธอบักมาเอ มันจะเอาเอ เนี่ย ไวรัสนี้ไม่อยู่นะมันจะต้านไม่อยู่นะ ต้านไม่อยู่นะวิบากเข้าเนี่ยแค่ฉีดวัคซีนเฉยๆนี่เอาไม่อยู่นะ โอ้ยวิบากมันร้ายแรงเนาะ เสร็จแล้วก็แม่ คนในโลกก็คิดว่า ต้านโดยการกินยา ต้านโดยการฉีดวัคซีน คือมันเหมือนกับอะไรเอาวัตถุเล็กๆเนี่ยมาสู้วิบากร้ายที่มหึมาที่แม้แต่ ศักยภาพระดับทั้งโลกยังสู้ไม่ได้นะ ศักยภาพระดับโมโหมีอุปกรณ์อะไรอะไรทั่วโลกยังสู้ไม่ได้เลยวิบากนะใช่ไหม ใครสู้วิบากไหวไหม ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกมันมีแต่พลังความดีเท่านั้นนะ พลังลดกิเลสพลัง ช่วยเหลือผู้อื่น นะฮะนี่จะเป็นพลังความดีที่สู้โควิดได้ นะ พลังกสิกรรมไร้สารพิษอย่างนี้เป็นต้นนะ พลังเหล่านี้จะสู้ได้จน โอ้โหเวลาวิบากร้ายมันซัดนี่พระพุทธเจ้าบอกคุณจะใช้อะไรอะไรในโลกไม่มีที่ต้าน ไม่มีอะไรที่ต้านได้แล้วภาษาอะไรนะเขาจะเอาวัคซีนเล็กๆนะ ที่ อะไรล่ะต้าน เชื้อได้บางเชื้อ และไม่ใช่ต้านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ได้แค่บางสายพันธุ์เท่านั้น โคโรนาบางสายพันธุ์เท่านั้น หรือยาจะมากินมาใช้ อืม มันห่างไกล สิ่งที่มีฤทธิ์ที่จะต้านโควิดได้จริงๆอาจารย์รู้สึกว่ามันห่างไกลสิ่งที่มีฤทธิ์ที่จะต้านโควิดได้จริงๆนะห่างไกลมากเลย เพราะพลังต้านโควิดนี่จะต้อง โอ้จริงๆนะ มันจะต้องล็อกดาวน์ได้ สวมแมสเว้นระยะห่างล้างมือถือศีล ทำสมดุลร้อนเย็นทำกสิกรรมไร้สารพิษ และพลังชำแรกกิเลส พลังทำกสิกรรมไร้สารพิษพลังชำแรกกิเลสพลังแบ่งปันพลังสมดุลร้อนเย็น นะสิ่งเหล่านี้เป็นหัวใจหลักเลยแล้วก็การป้องกันตามสมควรตามมาตรการ ทั่วไปนะล็อกดาวน์สวมแมสเป็นระยะห่างล้างมืออย่างนี้เป็นต้นนะ จึงจะมีประสิทธิภาพสูงที่จะ ชนะโควิดได้ ไม่งั้นเอาไม่อยู่หรอก เนี่ยแล้วเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เนี่ยทางนักวิชาการก็ยืนยันนะ แต่จากสถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่และอัตราเสียชีวิตในหลายประเทศไม่ไม่ได้ลงแต่อย่างใด บางประเทศ กลับมามีการติดเชื้อขึ้นสูงด้วย จากรายงานของกรมควบคุมโรคจึงได้ทำการวิเคราะห์สถานการณ์และจุดอ่อน สิบสอง ประเทศที่น่าสนใจ นะก็พบว่าหนึ่งอเมริกามีประชา มีมาตรการในการผ่อนคลายกิจกรรมต่างๆเร็วเกินไปเห็นไหม ก็เขาอยากเสพกิเลสนะ เขาไม่มีกินนะ เขาอยากเสพกิเลสนะเพราะเขาพึ่งตัวเองไม่ได้กสิกรรมไร้สารพิษเขาก็ไม่ได้รุ่งเรือง นะแต่มันรุ่งริ่ง นะการพึ่งตนเองในแต่ละด้านแต่ละด้านมันก็พึ่งตัวเองไม่ได้ อยู่ในบ้านก็ตายนะพึ่งตัวเองไม่ได้ไม่ให้เขาเปิดยังไง แต่กิเลสเขาก็อยากเสพสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ให้เขาเปิดยังไงเขาก็ต้องเปิดเปิดก็ต้องเจอโควิด นะแล้ววิบากของเขาที่ทำนั่นแหละมันเกิดทำให้โควิดระบาด แล้วเขาจะไปสู้ยังไงนั่นนึกไม่ออกเลย เนี่ย เนี่ย หนึ่งอเมริกามีมาตรการในการผ่อนคลายกิจกรรมต่างๆเร็วเกินไปประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างเดิมตามปกติเห็นไหมเขาปกติของเขาเลย ปกติที่โควิดระบาดนั่นแหละ โดยไม่ได้มีมาตรการป้องกันส่วนบุคคล หรือสวมใส่หน้ากากอนามัยมากนัก หลังจากนั้นพบว่า โรคโควิด นะโรค พบว่าติดโรคโควิดขึ้นแบบก้าวกระโดดต่อเนื่องเห็นไหมของเขาเริ่มเห็นละ นี่ก็เริ่มโอ้ยในศีลในวินัยไม่ได้นี่ก็ต้องเป็นอย่างนั้น สองบราซิล การให้วัคซีนแก่ประชาชนยังเป็นไปอย่างช้า นะทำให้การระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ชนิดใหม่ในบราซิลที่เรียกว่า พี หนึ่ง กลายเป็นจุดเสี่ยงสำคัญของการแพร่ระบาด สามรัสเซียก็ได้บอกว่าประเทศแม้ประเทศที่ฉีดแล้วอย่างเร็วอเมริกาก็ฉีดอย่างเร็วเหมือนกันนะ นะที่ไหนก็ฉีดอย่างเร็วไม่เห็นเอาอยู่เลย นี่ไปบอกว่าของเขาฉีดวัคซีนช้าโอ้ยหลายประเทศก็ฉีดเร็วก็ยังเอาไม่อยู่ นะ สามรัสเซีย นะจริงๆพฤติกรรมของคนในประเทศเขาของบราซิลนะเป็นหลักไม่ใช่การการฉีดวัคซีนล่าช้าหรอกนะเพราะประเทศที่ฉีดวัคซีนเร็วอย่างอเมริกาหรือหลายประเทศพยายามฉีดวัคซีนให้เร็วให้เร็วให้เร็วแล้วเป็นไงแต่พฤติกรรมของคนในประเทศไม่ดีเอาอยู่ไหม เอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมเป็นหลัก นะสามรัสเซีย นะ ในช่วงปลายเดือนกุมภาถึงมีนาไม่มีการควบคุมการเดินทางจากยุโรป และในช่วงที่ประเทศอื่นทั่วโลกระงับ เริ่มระงับเที่ยวบิน เริ่มจัดการกักกันตัวผู้ที่เดินทางมาจากยุโรปแล้ว รัสเซียยังปล่อยให้ ผู้ที่มาจากยุโรปเดินทางไปมาในประเทศได้ตามปกติเอออันนี้เป็นไปได้นี่นี่อันนี้ถูกต้อง สี่สหราชอาณาจักร นี่ก็พยายามฉีดวัคซีนนะสหราชอาณาจักร พบ เชื้อไวรัสก่อโรคโควิด สิบเก้า ที่กลายพันธุ์ชนิดใหม่และสามารถแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็วนี่เขาเจอสายพันธุ์ใหม่ แม้เขาฉีดวัคซีนแต่พฤติกรรมเขายังไม่ได้ดีนะ ก็กระจายอย่างรวดเร็วเหมือนกัน ห้าฝรั่งเศสกรุงปารีสและเมือง มาแชร์ เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่จะติดโควิด สิบเก้า นาหลังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงขึ้นติดเชื้อเกิน สองพันห้าร้อย รายติดต่อกันมีคลัสเตอร์ที่อยู่ระหว่างตรวจสอบนาสองร้อยห้าสิบสองแห่งทั่วประเทศเห็นไหมเมืองตกลงที่เขาว่าว่ามานี่ส่วนใหญ่เป็นเมืองกำลังพัฒนาหรือประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศพัฒนาแล้ว พัฒนาแล้วทั้งนั้นเลยนะยังเอาตัวเองไม่รอดเลยนะเนี่ยแล้วก็ยังบอกว่าต้องไปช่วยประเทศกำลังพัฒนานะต้องไปช่วยประเทศกำลังพัฒนานะนี่คือความหลงของเขานะเขาหลงตัวหลงตนนะว่าโอ้ยเรานี่เก่งมากเรานี่เอ่อเอาตัวเองรอดเรานี่เป็นผู้นำเรานี่เข้มแข็งที่สุดทุกวันนี้เขายังหลงตัวหลงตนอยู่นะว่าเขานี่เข้มแข็งที่สุดนะคิดดูสิทั้งๆที่ เขาก็รู้ว่าเขายับเยินที่สุดแล้ว ลึกๆเขาก็รู้เขายับเยินที่สุดแล้วแต่เขาก็ทายไงว่าขนาดประเทศทันสมัยอย่างเรานะมีอุปกรณ์อย่างเรายังยับเยินขนาดนี้โอ้ยประเทศอะไรนะประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยเขายับเยินกว่าเราแน่ๆเลยเขาก็คิดเอานะยับกว่าเราแน่ๆเลยเขาไม่รู้หรอกว่าประเทศ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะ บุญนิยมเนี่ยนะปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงเนี่ย นะอยู่รอด นะอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข เอาตัวเองรอดได้แน่นอนโดนผลกระทบบ้างเหมือนกันแต่มีทางออก โดนผลกระทบบ้างเหมือนกันแต่มีทางออก <coughs> และดูจะเป็นเหตุปัจจัยทำให้ รีบเข้าไปหาทางออกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมด้วย คนไทยเริ่มที่จะเข้าไปหาทางออกมากขึ้นกว่าเดิม หลายท่านนะ accident good luck นะก็คือตกงานนี่แหละนะ accident good luck ตกงานหรือรายได้น้อยลง นะกลายเป็นกลับกลายเป็นดีคือกลับไปหา เศรษฐกิจพอเพียงนะกลับไปหาพุทธะ นะไปหาบุญนิยม นะกลับไป ทำไร่นะทำกสิกรรมไร้สารพิษ หลายท่านกลับไปสู่กสิกรรมไร้สารพิษนะเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การพึ่งตนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเลยทำให้ชีวิตนี้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ความเป็นอยู่ที่มั่นคงกว่าเดิมความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าเดิมมีอาหารการกินที่ดีขึ้นกว่าเดิม มีอิสระมากขึ้นกว่าเดิมพึ่งตัวเองได้มากขึ้นกว่าเดิม และตอนนี้องค์ความรู้เรื่องกสิกรรมไร้สารพิษก็ตามความเป็นอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงก็ตาม นะหรือแม้แต่การดูแลสุขภาพพึ่งตนก็ตามก็มีให้ได้ศึกษากัน ใช่ไหม ก็มีนักบำเพ็ญ มี ความสอนจากพระพุทธเจ้าจากพ่อหลวงพ่อครูจากพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆนะก็มีจากปราชญ์ท่านต่างๆในแง่เชิงต่างๆที่จะพึ่งตัวเองได้ องค์ความรู้ในประเทศไทยมีเยอะไหม เยอะมากเลย องค์ความรู้ในประเทศไทยมีให้ได้เรียนรู้ นะให้ได้เรียนรู้ให้ได้บำเพ็ญ นะ หรือลึกไปจนถึงนามธรรมที่จะต้อง ปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่น นะที่จะทำให้ชีวิตนั้น พ้นทุกข์ นะพบทางออกของชีวิตมีปัญญามีโอกาสที่ดีๆนะที่จะทำให้ชีวิตพ้นทุกข์ก็มีองค์ความรู้โดยเฉพาะในประเทศไทยนี่แหละ นะมีองค์ความรู้ที่จะพาพ้นทุกข์ได้ นะอาจารย์ว่าทำไปเรื่อยๆสถานการณ์อย่างนี้ในประเทศไทยยิ่งจะโดดเด่นขึ้นไป หรือองค์ความรู้ของพุทธะยิ่งจะโดดเด่นขึ้นไปอีกเนี่ย พุทธะนะ เศรษฐกิจพอเพียงบุญนิยมเนี่ยซึ่งเป็นพุทธะแท้ๆเนี่ยยิ่งจะ โดดเด่นขึ้นไปอีกจะโดดเด่นขึ้นไปมั่นคงจะเจริญรุ่งเรืองจะโดดเด่นขึ้นไปอีก และจะเป็นที่พึ่งของผู้คนมากขึ้นมากขึ้น สูงอายุแบบไม่มีคุณภาพเนี่ยมันก็น่ากลัว สิบเอ็ด อินเดีย นะ โอ้พูดถึงผู้สูงอายุมากนี่นะ นะแล้วก็เขาก็บอกโอ้โควิดระบาด นะสุขภาพเดิมก็ย่ำแย่โควิดก็ระบาด เอ๊ผู้สูงอายุของพวกเรานี่นะอายุหกสิบปีขึ้นไปนี่ มีบ้างไหม มีอยู่เนาะ มีพอสมควรเนาะ เป็นไง ส่วนใหญ่สุขภาพย่ำแย่ทำอะไรไม่ได้เลย ฮะ โอ้โหยังกับวัยรุ่นเลยเนาะ โอ้ยส่วนใหญ่แข็งแรงยังกับวัยรุ่นเลยนานๆน่าจะมีโรคเล่นงานทีนึง นานๆมันก็มีวิบากบ้าง ใช่ไหมแต่โดยรวมเป็นไงโอ้โห โดยรวมนะเอาภาพรวมๆ โอ้โหยังกับวัยรุ่นเนาะแข็งแรงนะผู้อายุยาวของเราเนี่ยนะพูดอายุหกสิบปีขึ้นไปก็ถือว่าเป็นผู้สูงอายุ นะผู้อายุยาวเนี่ยนะของเรานี่ภาพรวมนี่โอ้ต่างกันเลยนะ นะผู้อายุยาวของเราภาพรวมแข็งแรง โดยภาพรวมนะมีภาพย่อยเจ็บป่วยบ้างเป็นบางคราวมันธรรมดา นะแม้แต่ผู้ยังไม่อายุยาวก็มีเจ็บป่วยบ้างนะก็ธรรมดา นะแต่โดยภาพรวมๆนี่อาจารย์ภูมิใจนะ พาผู้สูงอายุของเราซึ่งปกติแล้วผู้สูงอายุเรานี่นะเดิมก่อนจะมาพบแพทย์วิถีธรรมนี่ตกลงส่วนใหญ่แข็งแรงมาหรือเจ็บป่วยมา เจ็บป่วยมาอีกต่างหากนะ ผู้สูงอายุของเรานี่ก่อนจะมาพบแพทย์วิถีธรรมนะขนาดมาพบตอนเขาเรียกว่าอะไรนะพบไม้งามตอนขวานบินแล้วนี่นะ อืมภาษา อะไรนะ ภาษา อะไรของไทยนะนะสำนวนของไทยกันนะนะ ภาษา เขาเรียกอะไรนะคำคมหรือว่าสำนวนที่เขาพูดนะพบไม้งามเมื่อขวานบินอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เรียกว่าจะเรียกว่ามาช้าก็ว่าได้เนาะ แต่มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะ มาช้าดีกว่าไม่มาขนาดว่ายังมีขนาดว่ามีวิบากไปโตเตอยู่ไหนก็ไม่รู้นะก่อนนะก่อนจะมาเจอแพทย์วิถีธรรมนี่โอ้ยไปโตเตมาตั้งหกสิบปีขึ้นไปนะ ไปโตเตโตเตที่ไหนก็ไม่รู้นะเออนะขนาดนั้นนะมาพบ นะมาพบแพทย์วิถีธรรมเนี่ยนะ เออเนี่ยไปเจ็บป่วยมาด้วยนะ เออเจ็บป่วยมาพอมาเจอแพทย์วิถีธรรมเป็นไงโอ้โหภาคเพียรปฏิบัตินะ แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นความเจ็บป่วยลดน้อยลงอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่ไงขณะผู้สูงอายุเราก็อย่างนั้น นะ หรือแม้แต่ผู้ไม่สูงอายุเท่าไหร่นี่แหละยังไม่ถึงหกสิบนี่แหละ แล้วไปโตเตทางโลกมาเป็นไง เกือบตาย นะเหมือนกันนะส่วนใหญ่ป่วยมาใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็ป่วยมาทั้งนั้นแหละเป็นส่วนใหญ่ พอมาปฏิบัติภาพรวมดีขึ้นไหม ดีขึ้นนะภาพรวมๆนะอันนี้ภาพรวมภาพย่อยมันธรรมดาแหละคนเรามีวิบากบ้าง <coughs> นะมีกิเลสมีวิบากบ้างก็ซัดบ้างเป็นคราวๆอันนี้เป็นธรรมดาภาพย่อยนะครับเอ้าเขาแก้ไขกันไปแต่โดยภาพรวมนี่ นะของเรา แพทย์วิถีธรรมนี่เป็นองค์กรประหลาดๆนะ เป็นองค์กรที่คนส่วนใหญ่นี่เจ็บป่วยมา เป็นองค์กรที่คนส่วนใหญ่เจ็บป่วยมาแล้วมาพลิกชีวิตใหม่ กลายเป็นความเจ็บป่วยลดน้อยลงความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น นี่คือองค์กรของแพทย์วิถีธรรมเรา นะมาจาก สิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ชัดๆเลยนะเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม นะเห็นทุกข์จากความเจ็บป่วยเห็นทุกข์จาก ปัญหาต่างๆในชีวิตเนาะ จึงมาเห็นธรรม จึงมาเห็นว่าโอ้ปฏิบัติธรรมให้ถูกตรงนี่แหละ นะ มาลดกิเลสมาสานพลังกับหมู่มิตรดีลดกิเลสทำการงานที่เป็นประโยชน์ช่วยเหลือผู้อื่นทำสมดุลร้อนเย็น อย่างนี้พึ่งตนเองในแง่เชิงต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะ อยู่อย่างประหยัดเรียบง่ายอย่างเงี้ย นะ แล้วทำให้ จิตใจผาสุกขึ้น นะ ร่างกายแข็งแรงขึ้น นะมีปัญญามากขึ้น นะเกิด โรคภัยไข้เจ็บลดน้อยลงนะแข็งแรงขึ้น โดยภาพรวม เหตุการณ์ดีๆเกิดมากขึ้นเหตุการณ์ร้ายๆเกิดน้อยลง การพึ่งตนเองได้มากขึ้นในแต่ละมิติแต่ละมิติ นี่แหละจากมิติที่เรา มีปัญหามาทั้งนั้นเลย น่าพึ่งตัวเองไม่ได้มีปัญหาไม่สิ้นสุด เสร็จแล้วก็มาพึ่งตนเองได้มากขึ้นปัญหาต่างๆน้อยลงเบาลง นี่คือ เป็นองค์กรที่ประหลาด นะเป็นองค์กรที่ประหลาด ค่อนข้างจะแตกต่างจากองค์กรอื่นทั่วโลกเขา องค์กรทั่วๆไปในโลกเป็นไง นะองค์กรทั่วไปในโลกนี่ นะ จาก ไม่มีปัญหาอะไรเป็นไง เริ่มมีปัญหามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเสร็จแล้วเป็นไงจากนั้นปัญหาน้อยลงใช่ไหม ไม่เลยตันเหมือนเดิมไม่ใช่เหมือนเดิมหนักไปเรื่อยหนักไปเรื่อยหนักไปเรื่อยทั้งจิตใจทั้ง ร่างกายทั้งเหตุการณ์ต่างๆเขาก็แย่ไปเรื่อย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  แต่องค์กรพวทเรานี่กลับหัว นะองค์กรแพทย์วิถีธรรมเรานี่กลับหัวเลยเออจากแย่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะโอ้โหชักจะแย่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 จริงๆเราก็เหมือนเขานั่นแหละแรกๆก็ยังไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมไอ้ไปโตเตโตเตอยู่เนี่ยมันยังไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมมันยังเอ้ยรู้สึกเพลิดเพลินเพลิดเพลิน เออเพลิดเพลินเพลิดเพลิน นะกับ กิเลสนะกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแง่นั้นเชิงนี้เอ้ยมีความสุขเพลิดเพลิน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 ใช่ไหมเพลินไปเพลินมาเป็นไงโอ้โหชักจะ ชักจะเริ่มแย่แล้วชักจะเริ่มเพี้ยนเพี้ยนไปแล้วนะ เพี้ยนเพี้ยนไปจากความผาสุกแล้วนะจากเพลินเพลินมันก็จะชักจะนะ เพี้ยนเพี้ยนไปจากความผาสุกที่เคยได้คือมันไม่ได้แล้วมันชักจะแย่ๆแล้วนะ จากเพลินไปแล้วเป็นไงทีนี้มันชักจะเพลินไม่ออกแล้วเนาะมันชักจะทุกข์แล้วเจอปัญหานู้นนี้แล้วชักจะทุกข์ใจชักจะทุกข์กายชักจะเรื่องร้ายซัดเอาซัดเอาซัดเอาแล้วใช่ไหมเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ชีวิตเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้เอ๊ะทำไมเงินทองก็พอหาได้อยู่อะไรก็พอหาได้อยู่อะไรก็พอมีกินมีใช้อะไรตามสมควรอยู่เผลอๆจะมีมากๆก็ด้วยแต่ทำไมมันทุกข์จังทำไมมันทุกข์จัง ทำไมมันทุกข์จัง ทุกข์แล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้ด้วย ใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็แสวงหา พอแสวงหาแล้วก็มาพบ นะอ้าวมาพบแพทย์วิถีธรรมเรา อ้าวกับปัญหาต่างๆน้อยลงเบาลงเบาลงเบาลงอ่ ทุกใจทุกกายเรื่องร้ายก็คลี่คลายไปคลี่คลายไปเป็นลำดับลำดับลำดับ จากพึ่งตนเองไม่ได้รู้สึกว่าเราพึ่งตัวเองได้มากขึ้นไหม มากขึ้นนะอาจารย์ว่าเราพึ่งตัวเองได้มากขึ้นเยอะเยอะเลยนะเยอะเลยนะ เราถึงวันนี้เราพึ่งตัวเองได้มากขึ้นเยอะเลย รู้สึกไหมว่าเราพึ่งตัวเองได้มากกว่าก่อน เรารู้สึกไหมว่าเราพึ่งตัวเองได้มากกว่าคนข้างนอกทั่วไป เนาะ อาจารย์รู้สึกอย่างนั้นนะ เก็บข้อมูลนี่เรารู้สึกว่าหนึ่งเฉพาะตัวเราเองก็พึ่งตัวเองได้มากกว่าเดิม สองถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นๆในโลกเรารู้สึกว่าเราพึ่งตัวเองได้มากมากกว่าเขาเนาะตอนนี้โดยภาพรวมนะไม่ใช่ได้ทุกอันหรอกบางอันเราก็ต้องอาศัย ทางอื่นเขาอยู่ผู้เชี่ยวชาญทางอื่นเขาอยู่ แต่ภาพรวมในสิ่งจำเป็นต่อชีวิตนี่เราพึ่งตัวเองได้ นะเราพึ่งตัวเองได้มากกว่า มากกว่าองค์กรต่างๆในโลกใบนี้องค์กรทั่วๆไปเขานะ อาจารย์ว่าเราพึ่งตนเองได้มากกว่า นะ เนี่ยองค์กรแพทย์วิถีธรรมองค์กรอโศกเราเนี่ยนะพึ่งตัวเองได้มากกว่า นะมากกว่า องค์กรต่างๆในโลกเขา แต่ไม่ใช่พึ่งได้ทุกเรื่องหรอกบางเรื่องเราก็ต้องนะพึ่งพาอาศัยทางอื่นเขาอยู่บ้างเรายังผลิตเองไม่ได้ <coughs> มีอยู่เหมือนกันแต่เรื่องจำเป็นจำเป็นสำคัญสำคัญในชีวิตเราพึ่งตัวเองได้ชนิดที่ว่าอาจารย์ว่าปิดเมืองได้เลยนะ ชนิดที่ว่าปิดเมืองได้เลยอาจารย์มั่นใจเลยอโศกพวทนี่นะจะปิดเมืองเนี่ยปิดได้เลยนะปิดแบบไม่ต้องคบค้าใครเลยก็อยู่ได้ เป็นภาพรวมนี่อยู่ได้เลยนะมั่นใจขนาดนั้นเลยนะ มั่นใจขนาดนั้นนะอยู่ได้ <coughs> แต่เราก็ยังไม่จำเป็นต้องปิดตัวเองขนาดนั้นเพราะว่าอะไรเพราะเรายังเปิดช่วยผองชนได้อยู่ ยังเปิดช่วยเหลือผองชนได้ นะแล้วก็มีบางเรื่องบางราวที่เราก็ได้อาศัยจากข้างนอกอยู่บ้าง ถ้า มันมีความจำเป็น นะก็ไม่มีปัญหานะบางเรื่องบางราวเราก็อาศัยแท้ที่จริงอาศัยก็เพื่อช่วยเหลือเขาเป็นหลักนั่นแหละ ส่วนการพึ่งตนของเราโดยรวมนี่โอ้โหอาจารย์ว่า เรียกว่าเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะพึ่งตนเองได้นี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละที่พึ่งตัวเองได้ในสิ่งจำเป็นในชีวิต มันมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบเท่านั้นแหละนะที่จะต้องพึ่งผู้อื่นบ้างนะพึ่งองค์กรอื่นหน่วยงานอื่น นะพึ่ง ที่อื่นๆบ้างนะ